สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ นี่ เฮ็ดหยังตาทอง
ก้อยเนื้อ สวัสดีครับ
มื้อนี้ก้อยเนื้อเด้อจ้าเด้อ เนื้อน้องสาวมาแต่กรุงเทพฯเด้อจ้าเด้อ เพิ่นมาบุญกฐิน น้องสาวซื้อมาให้กินเด้อจ้าเด้อ นี่เฮ็ดแซ่บๆไปเลย น้องสาวมาแต่กรุงเทพฯ บุญพร้อม
สวัสดีค่ะ
อยู่อุดมสุขเด้อจ้าเด้อ น้องสาวอยู่อุดมสุข ขายหมูย่างอยู่ <laughs> มาหาหลานชายนำเด้อจ้าเด้อ ไปเฮ็ดกินในกันแซ่บๆไปเลยมื้อนี้ มาแต่ทางไหน มากินในกันเด้อพี่อ้ายเด้อ
ครับ ครับ
ครับ <laughs> นี่ก้อยเนื้อ น้องสาวมาแต่กรุงเทพฯพี่น้อง สวัสดีจ้า
นะ
ยายซอยหอมแล้ว ยายก็
ขายเป็นหวยใต้ดินเลย เป็นเจ้ามือไปเลย
โอ้ย เวลา น้องเขย
สวัสดีครับ
เอามาแต่กรุงเทพฯเด้อจ้านี่ เอาซื้อเนื้อมาให้ลาบกินเด้อจ้าเด้อ ตอนพี่ตอนน้องนะจ้าเนาะ
มากฐิน
มากฐินเด้อจ้าเด้อ เฒ่าแก่อุดมสุขเด้อจ้าเด้อ
ไม่เฒ่าแก่ดอก ทั้งเฒ่าทั้งแก่
เฒ่าทั้งแก่ ขายหมูย่างผู้ใด อันนี้ก็ไปอุดหนุนเพิ่นแหน่เด้อจ้าเด้อพุ่น นี่เพิ่นมาเยี่ยมหลาน
อุดมสุขไฟหก
เออ เพิ่นมาเยี่ยมหลานเพิ่นนำเนาะจ้าเนาะ มาบุญกฐินครั้งหนึ่งมีเทื่อเดียวเพิ่นเอา เพิ่นก็เลยมาเนาะจ้าเนาะ ยายก็เว้าผิดว่าถืก ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเพิ่นว่า <laughs> ก็มาเฮ็ด น้องสาวก็มาซอยหมู อันนี้เด้อจ้า นี่ เออ ซอยหอม กินเฮ็ดกินด้วยกัน พุ่นตาทองก็เฮ็ดเนื้อแล้ว แล้วก็ไปเฮ็ดปลาต้มกินต่อเนาะจ้าเนาะ ต้อนรับ <laughs> น้อง เฮ็ดหลายอย่างเด้อจ้า กะปูทอด ปลาทอด ก้อย พุ่น ต้ม เออ ปลาติ โอ้ นี่ดิ ต้มทั้งปลาบัดนี้ ต้มทั้งเนื้อพี่น้อง ไปเบิ่งทางพุ่นอีกเด้อจ้าเด้อ ต้มเนื้อ ต้มเนื้อ อันนี้ เห็นบ่ เออ ต้มไว้จังซี่แหละ นี่แหละเขาจะว่าต้มเนื้อเปื่อยติเนาะพี่น้องเนาะ มากินในยายเด้อมื้อนี้ นี่ต้มเนื้อเปื่อย นี่ ต้มปลา ตาทองยังแวะปลาอยู่เด้อ พี่น้องเห็นบ่นี่ เออ เห็นบ่ น่ากินบ่ ต้มปลา นี่พี่น้อง นี่
5 บาทนะ
เห็ดทอดเด้อนี่ พี่สาวเห็ดทอดนี่ ยายได้มา ยายก็มาให้พี่สาวเฮ็ดทอดเนาะจ้าเนาะ นี่แซ่บๆไปเลย
หมู 5 บาท สาว
พี่น้องนี่ มีทอด ใส่รสดี อันนี้ใส่แป้งแล้ว
ใส่หลาย
คนแซ่บๆเลยมื้อนี้ โอ้ย มื้อนี้หลายอย่าง อาหารเกิดเด้อจ้า มื้อนี้อาหารเกิด น้อง นี่พี่สาวทอด ทอดกะปูเนาะจ้าเนาะ กะปูใส่แป้ง ป่นใส่หลายอย่างอยู่เนาะจ้าเนาะ เอาไปขูดพริกเนาะจ้าเนาะ ใส่แป้ง เอ้ย กินแซ่บๆ เลยมื้อนี้ อ๋อ ทอดปลาเนาะจ้าเนาะ เห็นบ่ ทอดปลาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ คนกรุงเทพฯ เพิ่นอยากกินทอดปลาแซ่บๆ ไปทอดแล้ว เอาไปเสิร์ฟพุ้น แล้วพุ้นกินกับปู เอา นี่เอา นี่ตัวนี้อีก แซ่บๆ เลย <laughs> กะปูแซ่บๆ เลยพี่น้อง <laughs> อันมาใส่พุดก้อยเนื้อเนาะจ้าเนาะนี่ มักไผมักมัน คนนี้ก็มักก้อย คนนี้ก็มักจุเนาะพี่น้อง <laughs> นี่ตาทอง นิด นี่ ฝีมือตาทอง ผงชูรสลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ผงนัว
ไปโรงเรียนบ่นี่
เอา อุ้ย ลม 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 ลม
ไปอาบน้ำ
บักพริกป่นลงไป
หาแม่อาบน้ำ
โอ้ อย่าใส่เผ็ดหลาย ผู้เฒ่ามันกินบ่ได้ นี่ มาเด้อ มาเด้อ มากินกับยายได้เลยเด้อจ้าเด้อ กินบ่ มา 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 มื้อนี้หลายอย่างอยู่เนาะจ้าเนาะ ทั้งต้มปลาทั้งหยังมากินด้วยกันเด้อจ้าเด้อ คั่วลงไป ข้าวคั่วลงไปเนาะจ้าเนาะ นี่ นี่ มาปูสาด พร้อมเสิร์ฟได้เลย นี่แล้วจ้อย พี่น้อง พร้อมเสิร์ฟได้เลย คน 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 ปูสาดมากินเด้อ พี่น้องเด้อ เด้อจ้าเด้อ นี่ พี่สาวปรุงมาแล้วนี่ ต้ม ยายก็ทอดปลา พร้อมเสิร์ฟได้เลยล่ะ มันคนนี้เขามักอันนี้เนาะ มักเลือด คนนี้ก็ขัวเอาเด้อจ้าเด้อ นี่ นี่ มา มา พร้อมเสิร์ฟอีกแล้ว พี่น้อง เอาต้มเนื้อแล้วล่ะเด้อจ้าเด้อ กับต้มปลา นี่ ไปเด้อ ไปเด้อ พี่น้อง มากินด้วยกันเด้อจ้าเด้อ มา พี่น้อง มากินด้วยกันเด้อจ้าเด้อ นี่ แล้วแล้วล่ะ ป๊าด หลายอย่างแท้เนาะ พี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มากินกันแซ่บๆ เลยมื้อนี้ เอาพูดเลยหลาน <laughs> แซ่บๆ แซ่บบ่ตาทอง แซ่บๆ หลายอย่างอยู่ ยายบ่กินเนื้อ ยายก็สิกินต้มปลาเนาะจ้าเนาะ มา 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 พี่น้องมา
บ่าว
แซ่บๆ มา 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 แฟนคลับทุกคน ยายก็สิกินให้เห็นเพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ รวมพี่รวมน้อง น้องก็ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายนี่ด้วยจ้า สวัสดีจ้า ขอให้แฟนคลับสุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยยิ่งๆ ขึ้นไปด้วยจ้า
สวัสดีครับ
บาย
เอ้ย เบิ่ง มื้อนี้ลมเด้อจ้าเด้อ ลมหนาว ได้ก็รักษาสุขภาพนี่เด้อจ้าเด้อ นี่มื้อนี้ลมหนาว ดอกไม้ มื้อนี้ลม ลมเด้อจ้าเด้อ ลมเด้อ ลมมาแฮง ลมแฮงเด้อจ้าเด้อ จะได้ก็รักษาสุขภาพสู่ผู้สู่คนนี่เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ลมแฮง ได้เบิ่งบรรยากาศ